แต่ระหว่าง step 1ถึง step สุดท้ายเนี่ยห้ามเอาตัวเราคนเดิมกลับมาเด็ดขาด หรือเอาอารมณ์เดิมกลับมาเด็ดขาด ต้องนึกไว้เสมอนะฮะอารมณ์เดิมที่เราเป็นเกลียวกราดเอาแต่ใจตัวเองต่างๆเราฝึกมันนะ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากท้องพ่อท้องแม่นะเว้ยเราฝึกมัน วันนี้ อยู่แค่ฝึกอีกคนหนึ่ง ที่เป็นคนที่ยอดเยี่ยมในตัวอยู่อะให้แม่งอะ เผยพลังเผยความเป็นตัวตนในส่วนนั้นออกมาให้ชัด เป็นผู้หญิงที่น่ารักเป็นผู้หญิงที่จริงๆมันไม่ได้ฝึกใหม่ด้วยซ้ำมันคือมันคนเดิมอะแต่เอาคนนั้นออกมา ใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะฮะ พอเห็นภาพไหมการที่เราจะเปลี่ยนแปลงมากเปลี่ยนแปลงน้อยมันไม่ใช่ขึ้นอยู่วิธีเลยนะแต่มันขึ้นอยู่ข้างใน ว่าเราเชื่อในสิ่งที่เราทำขนาดไหนเชื่อว่าตัวตนของเราเนี่ยในวันนั้นที่เราเป็นคนนั้นอะ มันเคยเกิดขึ้นนี่หว่าและเราแค่ดึงคนนั้นกลับมาเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกร้อนใจเมื่อไหร่รู้สึกที่กังวลใจเนี่ย ใจเราไม่สบายพอใจเราไม่สบายปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวเราทำอะไรก็ไม่รู้ แต่เมื่อไหร่ที่เราใจสบายใจเย็น พฤติกรรมของตัวเราจะเปลี่ยนสายตาจะเปลี่ยนหน้าเราเนี่ย มีกล้ามเนื้อหมด50ชิ้นนะ หน้าถึงเหี่ยวก่อนทุกส่วนอ่ะเข้าใจปะหน้ามนุษย์ถึงเหี่ยวเร็วกว่าทุกส่วนนั่นแปลว่าไอ้กล้ามเนื้อ50ชิ้นเนี่ยถ้ามันกระดิกนิดเดียวคนที่อยู่กับเราจะรู้ทันทีว่าเรามี ความรู้สึกอะไรบางอย่างในใจ เราซ่อนไม่ได้ เมื่อวานมี ผู้ปรึกษาเนี่ยฮะโทรมาหาผมแล้วบอกพี่จิ๊บเป็นไปได้ไหมที่หนูจะไปแอบดูมาแล้วอยู่ทำเป็นว่าทำเป็นแบบไม่รู้อะไรเลยที่บอกเป็นไปไม่ได้ฮอลลีวูดยังทำไม่ได้เลยเพราะมันคือธรรมชาติของมนุษย์ ดาราทำได้เฉพาะอยู่ในซีนแต่เป็นไปไม่ได้ที่ดาราจะทำอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยมันมีอะไรบางอย่างนิดนึงที่เรารู้สึกได้ถึงความรู้สึกในแง่ลบในใจของคนคนนี้รวมถึงตัวเราด้วยถ้าเราไม่สามารถสบายใจในความคิดที่เราหามุมมองที่ถูกต้องกับตัวเราได้หน้าเราเปลี่ยนพอหน้าเราเปลี่ยนปุ๊บเขามองกลับมาปุ๊บเนี่ย เขาจะรู้ทันทีฮะแล้วพอเขารู้ทันทีเขาก็ไม่เชื่อ ว่าเราเปลี่ยนแล้วจริงไง